ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะผู้คนนิยมไปท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวหนึ่งในจังหวัดทางภาคเหนือคือจังหวัดลำปางค่ะเนื่องจากว่าลำปางเองก็เคยเป็นจุดศูนย์รวมด้านศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาที่โดดเด่นนะคะจึงไม่น่าแปลกใจซึ่งเป็นสถานที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมไปท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะที่ลำปางพระธาตุที่นี่มีความงดงามเป็นอย่างมากค่ะในวันนี้นะคะทีมข่าว ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะที่นี่มีความโดดเด่นและสวยงามอย่างไรติดตามได้จากคุณสุจิตากิไพโรจน์ค่ะ
เมืองเขลางนครเป็นเมืองเก่าซึ่งยังคงอารยธรรมล้านนาไว้อย่างไม่เสื่อมคลายทั้งวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีรวมถึงวัดวาอารามและผู้ที่มาท่องเที่ยวเมืองแห่งนี้นะคะไม่ควรพลาดที่จะเข้ามากราบสักการะวัดพระธาตุลำปางหลวงค่ะซึ่งถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางและยังเป็นวัดไม้ที่มีความสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ถ่านหินลือชารถม้าลือลั่นเครื่องปั้นลือนามงามพระธาตุลือไกลฝึกช้างใช้ลือโลกคำขวัญของจังหวัดลำปางแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองได้อย่างชัดเจนและในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมากราบสักการะขอพรพระธาตุลำปางหลวงซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลูซึ่งบันไดด้านหน้าเป็นนาคสองชั้นหัวนาคชั้นแรกเป็นมังกรคล้ายนาคตามคตินิยมทางเหนือชั้นที่สองเป็นหัวนาคหัวเดียว และเมื่อเดินขึ้นไปตามบันไดนาคจนถึงประตูซุ้มโค้งหรือประตูโขงที่ส่วนบนมีลายปูนปั้นเป็นแบบกรองวิมานมีนาคและหงส์ตามชั้นต่างๆจนถึงยอดดูสวยงามอย่างยิ่งซึ่งขณะนี้กำลังซ่อมแซมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ ส่วนข้างบนด้านหน้าจะเป็นวิหารหลวงเป็นวิหารเปิดโล่งขนาดใหญ่เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยงดงามด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่มากมายเช่นวิหารลายคำวิหารน้ำแต้มซุ้มพระบาท ส่วนองค์พระธาตุเจดีย์ฐานเป็นบัวลูกแก้วส่วนองค์เป็นทรงกลมแบบล้านนาภายนอกบุด้วยทองจังโก้ยอดฉัตรทำด้วยทองคำมีลายสลักดุ้นเป็นลวดลายประจำยามแบบต่างๆภายในองค์พระธาตุเจดีย์บรรจุพระเกศาและพระอัฐิธาตุจากพระนราชข้างขวาพระศอด้านหน้าและด้านหลังที่รั้วทองเหลืองรอบองค์พระธาตุยังมีรูกระสุนที่หนานทิพช้างยิงเท้ามหายศปรากฏอยู่ และด้วยความศรัทธาทำให้พุทธศาสนิกชนจากหลายพื้นที่ต่างเดินทางมาขอพรให้โชคดีมีสุขการงานเจริญรุ่งเรืองรวมถึงผู้ที่มากราบสักการะเพราะเป็นพระธาตุประจำปีเกิดด้วย
ก็เพราะว่าวัดพระธาตุลำปางหลวงของจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวของชาวจังหวัดลำปางนะครับขอให้อยู่ดีมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยอันตรายแค่นี้นะครับ
วัดพระธาตุลำปางหลวงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ อีกอย่างเราก็เป็นคนลำปางครับอยากมากราบไหว้ สิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
พอดีว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิดอะค่ะ ก็เลยต้องมาไหว้อะค่ะ อยู่จังหวัดแพร่ค่ะ แล้วพอดีผ่านมาก็เลยมาสักการะท่านนะคะ
นอกจากวัดวาอารามที่สวยงามแล้ว จังหวัดลำปางยังมีธรรมชาติที่สวยงาม สถานที่พักที่ได้รับรองมาตรฐาน Eco Lodge จากกรมการท่องเที่ยว ในฐานะที่อนุรักษ์ธรรมชาติและพื้นที่สีเขียว และที่พลาดไม่ได้คือการนั่งรถม้าพาชมเมือง สถาพันธ์อยู่สุขถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน